ว่าไปแล้วเจ้าก็เป็นคนของสกุลเหอ สกุลเหอใช้ธิดาเป็นบุตรชายหลอกลวงเบื้องสูงเจ้าก็มีส่วน
ฝ่าบาท เหอเยี่ยนไม่เคยมีโอกาสเลือก นางไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงเบื้องสูงขอฝ่าบาทพิจารณา
ฝ่าบาท ผู้บัญชาการเซียวกล่าวมีเหตุผลอีกทั้งอูอันโหคือแม่ทัพมากความสามารถไม่ว่าจะครั้งไหนก็รบชนะกองทัพใหญ่อูทัวหลายครั้งมีความชอบต่อแผ่นดินขอฝ่าบาทโปรดเมตตาด้วย
อย่างไรซะ เรื่องนี้ใช่ว่านางจะไม่รู้อะไรเลยนางไม่ตระหนักในหน้าที่หลบเลี่ยงมาเป็นทหารหรือนางไม่รู้ว่าทำผิดซ้ำอีก เจ้าอย่าบอกนะ ที่เจ้าเป็นทหารแค่อยากตอบแทนบ้านเมือง
ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ฝ่าบาท วันหนึ่งข้าบังเอิญได้ยินท่านพ่อจะให้หม่อมฉันแต่งงานจึงหนีออกจากบ้านมาเป็นทหารและได้เป็นแม่ทัพใหญ่หม่อมฉันสมัครใจมาโดยตลอดจึงมุ่งตรงไปยังค่ายทหารไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วหลังจากเจ้ารอดตายทำไมถึงยังมาเป็นทหารอีกหรือเพื่อรอวันนี้ชำระแค้นในอดีต
ฝ่าบาท เหอเยี่ยนมิได้คิดเช่นนี้
ข้าให้นางพูดเอง
ฝ่าบาท หม่อมฉัน เกลียดพวกเขาที่ไร้น้ำใจเพียงแต่ มีบุญคุณที่เลี้ยงดูมาหลายปี ภัยพิบัติความเป็นความตายครั้งนั้นถือว่าทดแทนบุญคุณหมดแล้ว เลิกคิดแก้แค้น การแก้แค้นแก้ไขอะไรไม่ได้ที่หม่อมฉันอยากทำแค่วางตัวให้สมกับชื่อตนถึงได้มาเป็นทหารอีกครั้งหากมิใช่ว่าเพราะค่อยๆพบเห็นแผนชั่ว หม่อมฉัน คิดจะทวงความยุติธรรมให้สหายร่วมรบที่มาของหม่อมฉันเป็นเพียงเหอเยี่ยนจากเขตทหารเย่โจวที่กลับของหม่อมฉัน เป็นแม่ทัพหญิงแห่งต้าเว่ยเหอเยี่ยน
ฝ่าบาท แม้เหอเยี่ยนมีความผิดแต่จุดเสียมิอาจบดบังจุดเด่นตอนอยู่กองทัพฝูเย่ นางรักษาการชายแดนขยายอานุภาพกองทัพต้าเว่ยตอนอยู่เขตทหารเย่โจนางช่วยเหลือทั่วทุกทิศปกป้องดินแดนต้าเว่ย เห็นได้ว่า นางมีความมุ่งมั่นเป็นทหารมาตลอด หัวใจตอบแทนต้าเว่ยไม่เคยเปลี่ยน ขอฝ่าบาท เห็นแก่ความจงรักภักดีของนางยอมแม้ต้องตายเพื่อตอบแทนต้าเว่ย โปรดปราณีด้วย
ฝ่าบาทผู้บัญชาการเซียวกล่าวถูกต้อง วันนี้อูอันโหช่วยฝ่าบาทสาสางราชสำนัก นับว่ามีความชอบหากนำความชอบชดเชยความผิดก็ส่งเสริมที่ฝ่าบาทเมตตาผู้มีความสามารถและส่งเสริมที่ฝ่าบาทปรีชาตกรางวัลและลงโทษอย่างชัดเจน
เหล่าขุนนางคิดเห็นอย่างไร ฝ่าบาท กระหม่อมคิดว่าแม่ทัพเฟิงหวินกับแต่เท้าชูกล่าวมีเหตุผลอูอันโหคือแม่ทัพดีหาได้ยากเมื่อความจริงปรากฏควรให้แม่ทัพเหอกลับคืนตำแหน่งฟื้นฟูทัพฟูเย่ให้รุ่งเรืองอีกอย่างวันนี้ได้ล้างมลทินควรล้างความผิดให้ตระกูลเซียวเพื่อปลอบขวัญทหาร <laughs> คำพูดดีๆนี้ผู้เจ้าพูดจนหมดแล้ว <laughs> วางใจเถอะข้าแค่ล้อเล่นข้าไม่ทำให้ขุนนางตงฉินใจเสียหรอก ขุนนางเซียวข้าจะให้คนร่างราชโองการล้างความผิดให้กับตระกูลเซียวและกองทัพตระกูลเซียว
ขอบพระทัยฝ่าบาท
หวนโห เจ้าเป็นสตรีที่ไม่แพ้บุรุษเจ้ากลับไปเป็นแม่ทัพเฟยหงหวังว่าเจ้าจะไม่ทำเสียชื่อแม่ทัพต้าเว่ยเฝ้ารักษาดินแดนต้าเว่ยปกป้องอาณาประชาต้าเว่ย
รับทราบ หม่อมฉันรับพระบัญชา
ชูเจ้าจะร่วมมือกับแม่ทัพทั้งสองสอบคดีสวีจิ้งฟูมีคุณงามความชอบ ให้ไปสำนักเลขาธิการกลางทันทีรับตำแหน่งผู้ช่วยสำนักเลขาธิการกลาง
ขอบพระทัยฝ่าบาท
กล้าสวมรอยเป็นแม่ทัพ
เป็นหน้าไม่อายได้ยังไงกล้าสวมรอยเป็นแม่ทัพเฟยหง
นานแล้ว
สมควรฆ่าหัว
จะได้คดีสมน้ำหน้ามัน
หัวเลย
เวรทำกรรมไม่เยอะ
เหอหรูเฟยขุนนางกังฉินสมคบคิดเสนาสวีประหารชีวิตในอีกสามวัน
น้องหญิง มาเยี่ยมข้าเหรอ เจ้ามาเย้ยหยันข้ามากกว่า เจ้ากล้า มาหัวเราะเยาะแม่ทัพอย่างข้าเหรอ เหอเยี่ยน ข้าอยู่ในสภาพอย่างวันนี้ ก็เพราะเจ้าคนเดียว ถือสิทธิ์อะไรผู้คนร้องขอความยุติธรรมให้กับเจ้า แล้วข้าล่ะ แล้วข้าล่ะ เจ้าขโมยฐานะข้า เรียนหนังสือเข้าร่วมกองทัพ สร้างผลงานความชอบ <laughs> ถ้าหากไม่มีฐานะบุตรชายสกุลเหอ ใครจะรู้ว่าเจ้าเป็นใคร นกน้อยในห้องตัวหนึ่งทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างเดียว ส่วนข้า คือเหอหรูเฟย ข้า ก็คือแม่ทัพเฟยหง
ยายต้องหลอกตัวเอง เหอเยี่ยนเป็นทหารสองครั้ง เริ่มสร้างทหารใหม่สองครั้ง เกียรติยศของนางมาจากการฝึกฝนทีละกระบวนท่าในสมรภูมิ เกียรติยศของนางมาจากการเอาชีวิตเข้าแลกในสมรภูมิ เจ้าคิดว่านางเอาเปรียบ เจ้าอยู่ในกองทัพ อยู่ในราชสำนัก ท่าทางหยิ่งยโส ไม่ใช่ว่าได้อานิสงส์จากนางเหรอ
เฮ้ยเหลวไหล นาง นางเป็นใครกันฮะแต่ก็แค่ตัวแทนของข้า ทุกอย่างที่นางมีในตอนนี้มันควรจะเป็นของข้าทั้งหมด
อย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าไม่ใช้ความสามารถของตน เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกล่ะ
เพราะว่าเจ้าขโมยชีวิตของข้าไป เจ้าขโมยฐานะข้าไป ข้าไม่มีโอกาสแล้ว
ไม่ เป็นเพราะเจ้าไม่กล้าต่างหาก
เจ้าพูดเหลวไหล
เพราะเจ้าไม่กล้า แต่ข้ากล้า เจ้าพูดมาตลอด เพราะข้ายึดฐานะเหอรูเฟยของเจ้าถึงได้มีวันนี้ แต่หลังจากชาพิษถ้วยนั้น ผลกรรมเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ข้ายืนอยู่ที่นี่ คือหลักฐานที่ดีที่สุด เหอรูเฟยก็ดี เหอเยี่ยนก็ช่าง วันนี้ข้ามาที่นี่ ก็เพื่อจะบอกเจ้า ไม่ว่าข้าจะชื่ออะไร เป็นชายหรือหญิง ข้าก็จะกลายเป็น แม่ทัพเฟยหงอยู่ดี
จะไปแล้วเหรออย่าเพิ่งไปเจ้าจะไปเอาอะไรกลับมา เจ้าอยากฆ่าข้าไม่ใช่เหรอฮะเจ้าอยากได้ชีวิตของข้าไม่ใช่หรือยังไงมาซิ
เจ้าคู่ควรเหรอผิดชอบชั่วดีอยู่ที่กฎหมาย เจ้าจะถูกตัดหัวต่อทานกำนัน ต่อหน้าชาวต้าเว่ย ถูกคนทั่วล่าถมน้ำลาย พอเจ้าไปยังแดนปรโลก มีดวงวิญญาณของทหารต้าเว่ย และทหารทัพสกุลเซียวอีกนับหมื่นนับพัน รอคอยพิพากษาเจ้าอยู่
<laughs> ข้ากลัวเจ้าเหรออ๋อ กลับมาเดี๋ยวนี้นะนั่นข้าสมควรได้รับพวกเจ้าติดค้างข้าพวกเจ้าติดค้างข้า ข้าคือแม่ทัพไฟหงข้าคือแม่ทัพไฟหงข้าคือแม่ทัพไฟหง ข้าคือแม่ทัพไฟหง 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 ข้า
ศาลต้าหลี่
ผู้บัญชาการ ลอบโจมตีไม่ดีนะ
ทหารไม่นายกลอุบาย ในใจข้า เจ้าก็คือเจ้า ไม่เกี่ยวกับฐานะ ไม่เกี่ยวกับชื่อแซ่
ใจข้าเหมือนใจท่าน
แม่นางเหอ
สหายชู
แม่นางเหอทำไมท่านอยู่ที่นี่
มาพบคนรู้จักเก่าคนหนึ่ง
เหตุใดใต้เท้าถึงอยู่ที่นี่
มาเยี่ยมอาจารย์